สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมPhaKinครับ วันนี้เราอยู่กับ เมื่อยไปโร้วโม้ไปเรื่อย
เย้
ก็ มันเป็นแบบช่วงใหม่ที่ผมแบบคิดขึ้นมาว่า เราก็ไม่มีอะไรทำนะก็เลยแบบมานั่งโม้กันดีกว่า ก็คือ โรงเรียนเราจะมีจัดเอ่องานที่ผมต้องไปขายของ
อืมใช่ครับใช่
โจทย์ที่เราได้ก็คือเราได้ เราได้ เฉาก๊วยนมสดกับ
กับ
ไส้กรอกแดง
ไอ้ ไส้กรอกแดงเฟรนช์ฟรายอ่า
เฟรนช์ฟราย อ่า ก็คือมูดของร้านเนี่ยผมก็อยากให้แบบว่า
อืมม่วนๆอ่ะ
เออ แบบว่า feel แบบผู้ใหญ่บ้านจัดงานอะไรเงี้ย
อืมแบบพวกงานบุญอ่ะ
เออ
เออ แบบดีเจเปิดตามผับอ่ะแบบที่แบบเปิดตึ๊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 ดแล้วก็หยุดพูดคำคมอะไรเงี้ยเออ
อย่างนี้มันแบบ เออ แบบ ก็คือพวกผมเนี่ยได้แบบว่า ทรัพยากรบุคคลมาห้าคนนะ
อืม
แค่ห้าคน ต้องคุมลูกชิ้นกับเฉาก๊วย เห็นนะ เพื่อเราจะไหวใช่ไหม ทอดอะไรเงี้ยแบบเจอแบบชาโคอะไร
อ่า เจอ charcoal มันก็ปกติอยู่แล้วแหละ
เราเอาเราจะเทสน้ำมันยังไง
ไม้จิ้มสมมติว่าเราเอาไม้จิ้มลงกระทะแล้วไม้จิ้มมันเดือด แสดงว่าน้ำมันพร้อมแล้ว
อ่ามาที่ฟัน
อ่า ไม้ไม้เสียบลูกชิ้นนั่นแหละ
อ่าโอเคโอเค
อืม
เราเชื่อใจเพื่อนเราได้ อ่า เฉาก๊วยอ่ะ โอ้โหมัน มันต้องเอาเป็นว่า เฉาก๊วยอ่ะ เรา ไม่ตวง เราตวงแค่ หรือว่าเราเราควรแบบใส่ น้ำเชื่อม คือที่คิดไว้ก็คือนมนมสด ไป ต้ม
เรา
นมสดไปต้มกับ ไม่ใช่นมสดนมข้นจืดไปต้มกับนมสด
ว่าจืดไปต้มกับนมสดอ๋อเพิ่มปริมาณอ่ะ
นมแบบ ไม่เพิ่มความนัว
เพิ่มความนัว
แล้วก็เราควรจะแบบใส่น้ำเชื่อมแยกหรือว่าเราควรจะใส่
เราเราควรจะ
น้ำเชื่อม
เราควรจะทำมาใช่ไหมสองอย่างแล้วก็ แล้วก็พอก่อนจะใส่แก้วใช่ไหมเราเราชงไว้ก่อนชงให้เรียบร้อยใส่น้ำแข็งอ่ะก็คือเราชงแยกไว้อ่ะ ยังไม่ได้ใส่แก้วอ่ะ
อ่ะก็คือระหว่างต้มเราก็หรือว่าเราควรต้มพร้อมน้ำเชื่อมไปเลย
เออ มันจะไม่คือดิไม่ได้แบบไม่ได้ออกไงวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ก็เออก็ไม่เคยทำเหมือนกัน
เออถ้าแบบถ้าเกิดสมมติต้มมาแล้วแบบ มันหวานไปอะไรเงี้ย เพราะมันเป็นจำนวนเยอะนะเราก็อาจจะกายยากนะ
คือเคยทำแต่แก้วต่อแก้วไง
อืม
เออ แปลว่า เรื่องนี้ก็ปล่อยให้เป็น เรื่องของอนาคตแล้วกันครับ
อืมครับ
ก็เดี๋ยวพวกผมก็หาทางจัดการเอาเองเอาเป็นว่า
วันศุกร์อะ เราเราจะ เราจะวางแผนยังไงดีแก่การกินบุฟเฟ่ต์ให้มันคุ้มที่สุดอะ
อ๋อก็คือวันศุกร์ อ่ะเผื่อคนดูไม่รู้วันศุกร์เนี่ยห้องผมมีกินเลี้ยง
อืม ใช่ใช่ใช่
แบบกินเลี้ยงปีใหม่เว้ย ทีเนี้ย แบบว่าเราเล่นกล้ามมันนะแบบว่ามันก็ต้องมีแบบ คุมอาหารบ้างอ่ะ
อืม
แต่ว่า มันบุฟเฟ่ต์ทุกคนแล้วแบบสองร้อยอ่ะ มันก็ต้องกินให้ครบมันไม่ไม่ได้กินให้ครบแต่กินให้คุ้ม
อืมไปกินให้คุ้มอ่ะ
อืมแบบ เออแหละแต่ว่า มันจะแปลกๆไหมถ้าแบบ ไปถึงที่นั่นแล้วแบบ บุฟเฟ่นะกินกินแต่กินแต่เนื้อคลีนคลีนอ่ะ แบบว่า มันจะได้อรรถรสเหรอ
อืม
เราอุตส่าห์ไปถึงสถานที่ ก็ผมเข้าใจนะแต่เราเราควรหักห้ามตัวเองใช่ไหม หรือเราแค่แบบช่างแม่งแล้วก็
ช่างช่างแม่งก็แดกไปเถอะ
แดกๆไป คือเราควรทำกันใช่ไหม
เราควรทำเราเราควรจะมีบ้าง ในในเดือนนั้นอ่ะเราควรจะมีบ้างสักครั้งสองครั้ง หลอกร่างกายไงเดี๋ยวร่างกายตกใจ
ก็เอา ก็คือเราไม่ได้กินทุกเดือน
เราไม่ได้กินทุกเดือน
อ่าเรากินแค่แบบ
นานๆเราจะกินทีเราไม่ได้กินถี่นะ
อ่า
เออ
ก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้กินแบบพวกบุฟเฟ่ต์นะ
อืม
เราไม่คบแก๊งทันทีไง ก็คือแบบ แต่ก่อนพวกผมมามีกัน หลายคนนะ
มีกันเยอะ
เออห้าหกคน ก็แต่ก่อนก็แบบวางแผนว่า เราแบบว่า
แต่ผมหน่อยดีกว่า
เดือนหนึ่งสักครั้งหนึ่ง
เออ
พอแบบ ออกกำลังกายเสร็จเราก็จะไปแบบ
I'm sorry
กิน ออกกำลังกายเสร็จเราจะไปกินบุฟเฟ่กันแบบ ซุกี้นะชาบูนะเราจะกินชาบูกัน
อืม
แต่ว่าเพื่อนเราก็ค่อยๆหายไปทีละคนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาแบบ เออผมไม่ได้ว่าอะไรเขาผมชีวิตเราอ่ะมีทางแยกไม่เหมือนกันนะ เออชีวิตชีวิตเราคนเราไม่ไม่มีมีทางแยกไม่เหมือนกันก็ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็เราก็ควรจะ ก็ควรจะแดกๆแม่งไปซะ
ก็กินกินไปเถอะกินไปก็ใช้อยู่ดีอ่ะ เฮ้ยวันนี้นี้มาจากช่องดังนะ
อะไม่เดี๋ยวก็ไปตัดลงอยู่ดี เราไล่ไปทีละอย่างนะ เนื้อ ก็สายเราเราควรจะกินย่างเนย
อ่ะอ่ะ
หรือว่าเราควรจะกินหมูจุ่ม
เอางี้ในในความคิดนะ ว่าแบบ
อ่า
ว่าแบบ อันไหนแย่สุด อันไหนที่แบบกินแล้วแย่สุดเลยคิดว่าแย่สุด
แย่สุด แย่สุด ไม่รู้ อาจจะย่างเนยย่างเนยอาจจะแย่สุด เพราะว่ามันเนยมัน มันมีส่วนผสมอะไรมันอะ
มีมันถ้าถ้าเป็นเนยจริงๆก็จะเป็นมันจากสัตว์ ก็พวกมันเนื้อวัวมันจากวัวอะไรเงี้ยแล้วเป็นมาการีนอ่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยอาจจะน่ากลัวหน่อยก็
เอาว่าเราใส่น้อยๆแล้วกัน
ก็รู้ๆกันอยู่
ก็คือเราจะไปกินย่างเนยแต่ว่าเราก็ต้องคิดตั้งแต่เนยเลย เพราะว่า เออถ้ามันเถอะร้านเรามีอะไรให้กินก็กินไป
เออกินกินไปเถอะเออ cheat day เออกินกินไปเหอะ cheat day ให้รางวัลตัวเองไงเออ อุตส่าห์แบบมานะอดทนมาประมาณ จะปีนึงละ
อืมอืมก็ใช่
อืม
แล้วเราเราส่วน เนยและเราไปต่อที่เนื้อ
อืม
ที่นั่นเขามีอะไรบ้างอะเนื้อเนื้อ
มีมีหมู
หมูวัว
มีวัว
ไก่อะ
ไก่มันจะไก่มันจะเป็นแบบพวกของกินเล่น
อ๋อไก่แบบไก่ทอดแบบ
ซะมากกว่า ไก่ทอด
อ่าอ่า
อ่า
ก็คืออันนั้นเราเราไม่ควรกิน
เราก็ ตัดไก่ไปได้
กินได้แต่กินน้อยไหม
กินน้อยกินกินน้อยๆ
อืม
แต่ แต่ไอ้พวกของทานเล่นเนี่ยตัวตัวดีเลย
อืมอืมอืม
เออตัวตัว
อร่อย
อร่อยนะแล้วแม่งก็เป็นตัวตัดกำลังด้วยเออคือ
อร่อย อืม อร่อย
คือกูกินไม่คุ้มเลย
อืม
ไอ้เหี้ย
คือ ไม่เหนื่อยนะ
เฮ้ย หรือว่าเราเราจะกินแบบเน้นผักดี
ไม่ผมเป็นคนไม่กินผักไง
อ๋อ
อันเนี้ยอันเนี้ยมันมันแบบ เออนั่นแหละ คนไม่กินผักมันก็เหนื่อยนะ เราไปกินชาบู
ก็แต่แต่ผมชอบชาบูนะผมผมชอบชาบูนะเพราะอย่างน้อยชาบูใส่ผักได้ด้วย
แต่ว่านั้นมันมันไม่ใช่ชาบูมันเป็นแบบหมูกระทะหมูจุ่ม
เออนั่นแหละ
เออ แต่ว่า ส่วนตัวเป็นคนชอบกินเส้นครับ
ก็
แล้วก็เออเคยมีเหตุการณ์ที่ไปกินย่างเนย คือไปกินย่างเนยที่หนึ่ง แล้ว กินมาม่า แล้วไปทำอ่ะอันนี้แบบห้ามทำตามนะทุกคนใครที่ฟังอยู่นะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม แล้วน้ำอ่ะ คือผมกินย่างเนยใช่ไหมแต่ว่าผมอ่ะเปลี่ยนเป็นเตาหมูจุ่มแบบเขาเรียกเตาหมูจุ่ม เอาเป็นเอาเป็นว่ามันเป็นหม้อหม้อแบบหม้อดินเผา
อ๋อหม้อดินเผาอ๋อเออใช่ใช่ใช่
เออมันเป็นหม้อดินเผาแล้วผมอ่ะ
เออ
คือ เคยอย่างนี้นะ น้ำอ่ะน้ำในหม้อมันเหลือน้อยเว้ยแล้วเราอ่ะผมอ่ะเป็นคนชอบกินเส้น ทีเนี้ยก็เลยใส่มาม่าลงไป ทีนี้น้ำมันเหลือน้อยคุณเข้าใจใช่ไหม ไฟร้อนๆอ่ะ ดินเผา แล้วผมตักเส้นขึ้นมาแล้วมันเหลือแต่น้ำแห้งๆอ่ะน้ำแบบนิดเดียวอ่ะแล้วหม้อแม่งแตกเว้ยทุกคน ไอ้แล้วแบบ ในในกลุ่มนั้นน่ะเขาก็ถามว่าเฮ้ย ร้านเขาบอกว่าหม้อแตกแล้ว เราก็ คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่คาใจว่า เป็นหม้อเราหรือเปล่าหรือว่าเป็นหม้อคนอื่นเพราะผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ
อ๋อเป็นมันเกิดที่เราหรือเกิดที่เขาอ่ะ
ใช่เพราะว่าเรากินมาม่าแล้วแบบเราเข้าใจเราเข้าใจแบบ ด้วยเขาเรียกอะไรวะ ธรรมชาติของหม้อดินเผาอะ
อืม
เวลาแบบโดนความร้อนมากๆอ่ะมันก็จะแตก แบบร้อนร้อนมากอ่ะ เพราะว่ามันก็มันก็แช่อยู่นานไงอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความผิดผมหรือว่ามันเป็นเตาคนอื่นแต่ว่า
ไม่รู้ว่ามันลาวมาแล้วหรือเปล่า แล้วแบบ
ไม่ไม่ หม้อเขาอะดีแต่ว่าไม่รู้ว่าหม้อที่แตกอะเป็นของเราหรือว่าเป็นของคนอื่น แต่เราก็ของเราอะคือคิดว่าของเรามีโอกาส เออ
ก็น้ำแห้งเนาะ
ใช่น้ำแห้ง
อืม อาจจะเป็นไปได้
อ่ะเนื้อ
อาจจะเป็นไปได้
เราต่อที่เนื้อก็คือเนื้อ เรา เนื้อติดมันกินได้ เพราะว่าไขมันธรรมชาติ เนื้อล้วนยิ่งดี แต่ ย่างเนยมันก็ควรกินเนื้อ แบบเนื้อย่าง
กินเบคอนไหม
อย่าเลยเบคอนนี่โคตรอ้วนเลย โคตรอ้วนเลยเบคอน
ไอ้นี่ไงก็ ไขมันสัตว์ไงก็เอาเบคอนมาเป็นน้ำมันไงแล้วเอามา เจียวใส่หม้อย่างเนยไม่ต้องใส่เนย
มันก็ มันก็อ้วนอยู่ดีไหม
เอ้าไขมันสัตว์นะ ไขมันดีนะ
บอกว่าเบคอนมันแปรรูปนะ
โบ๊ทเบคอนมันเป็นไขมันสัตว์นะโบ๊ท
ไอ้ที่มันแปรรูปเหมือนกันนะ
โบ๊ทแล้วมันต่างไงวะโบ๊ท
เอาจริงๆ หรือว่าไม่ใช่เบคอนเบคอนอะเท่าที่ ไม่รู้ไปฟังมาจากสำนักไหน แต่ว่าเบคอนน่าจะแปรรูปน่าจะเป็น ยาดีกว่าเพราะว่าเบคอนมันค่อนข้างเค็ม
แล้วมีเกลือ
อืมก็คือเขาน่าจะแปรรูปมาเหมือนแบบหมูแดดเดียวบ้านเรา
อืม
เออ
ไม่แต่มันเป็นมันจากตัวมันเลยนะเป็นมันจากเนื้อหมูนะ
ผมเข้าใจแต่ อาหารแปรรูปอะ มาม่าโซเดียมอะ
อืม
เออ เดี๋ยวพูดมาเลย ก็ เนื้อก็คือกินกินเนื้อเนื้อแดงธรรมดา เนื้อหมู หมูนี่ มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยคือป่ะมันมันแบบ มันไม่ค่อยเข้ากับย่างเนยป่ะ
ก็ ก็ถ้าเราถ้าสมมติว่าเราเอาไอ้ไอ้จานไอ้เขาเรียกว่ากระทะดำๆมาที่ตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
ฝันไปเถอะ
สมมติเราเอาไอ้กระทะดำๆมาใช่ไหม
อืม
อ่าคือแล้วคือคราวนี้คือมันมีอยู่ว่าไอ้กระทะไอ้กระทะเนี้ยถ้าเราเอาเนื้อแช่ไว้นานๆเนื้อมันจะติดกระทะ
อืมถ้ามันถ้ามันไม่มากพอ
เออ ถ้าถ้ามันไม่มากพอ
อืม
แล้วคือเนื้อหมูมันต้องกินสุกไงเราเราไม่สามารถกินสุกกินดิบเหมือนพวกเนื้อวัวได้
อ่า
อ่ามันก็อาจจะทำให้มันติดกระทะยาก
ยากยากแล้วก็ติดกระทะด้วย
อืมเนื้อหมูอาจจะดีสำหรับพวกไอกระทะที่มันเป็นของหมูกระทะนะน่ามันน่าดีกว่า
อืมแบบเออเป็นเป็นกินหมูกระทะเพราะว่าที่ร้าน ก็คือ แต่เราไม่ได้พูดชื่อร้านนะ ก็คือพวกผมอะ จะไปกินเลี้ยงที่ติดมันกัน ก็สาขาไหนก็ไม่บอกหรอก โอเคเนื้อหมูแล้วเนื้อไก่ก็คือเป็นแค่ของทอด
อืมเนื้อไก่เราตัดไปเลย
ต่อมา เขาเรียกอะไรต่อมา พวกแบบ เรียกอะไรเอ็กซ์ตร้าไม่แบบ ชิกุวะอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
มันมันไม่เหมาะมันเหมาะไหมกับย่างเนยมันไม่เหมาะนะ
มันมันเหมาะสำหรับแบบใส่ใส่แบบพวกต้มอ่ะแต่แบบพวกย่างมันอาจจะไม่ค่อยคือเท่าไหร่
เออ
พวกกินปิ้งย่างอ่ะ
อืม ไม่แต่ปิ้งย่างเรากินกับผักสดน่าจะอร่อยนะแบบกะหล่ำอะไรอย่างนี้ไหม
ลองท้องอืดนะ
หรือว่าผักสลัด
ผักสลัดกินกินเหมือนเกาหลีอ่ะ
เออกินมันเกาหลีไง
เออเออผักสลัดผักคอส ก็ดีก็ได้ไฟเบอร์ด้วย
เอางี้นะนะ ไปถึงร้านนี้เอางี้นะ
เอางี้ เราเรามาพูดถึงไอตัวร้ายที่เราไม่เคยคิดมาดีกว่า น้ำจิ้ม
ไม่รู้ น้ำจิ้มอ่ะไม่รู้ว่า คนอื่นเขากินอะไรกัน แต่ส่วนตัว ส่วนตัวนะ ชอบกิน ไอ้น้ำจิ้มเขาเรียกอะไรยากินิกุเหรอ น้ำจิ้มเนื้ออะน้ำจิ้มแบบยาเออยากินิกุอ่ะ
ไอ้น้ำ ไอ้น้ำจิ้มดำๆมันนั่นน่ะ
เออ
อ๋อ
ก็คือคิดว่ามันเข้ากับเนื้อดีเว้ย ก็คือชอบชอบแล้วก็แบบ เป็นคนที่แบบไม่ได้ไม่ได้แบบอินกับการกินเผ็ดอะไรนั้นแบบพอแบบ เรียกไงวะแบบกินเผ็ดๆไปเรื่อยๆแม่งแบบ
ลิ้นชานะ
เออมันแบบว่าแบบมันพอแบบกินเผ็ดใช่ไหมแม่ง
อืม
เผ็ดร้อนเผ็ดร้อนแล้วแบบ ไม่อยากกินต่อ
อืม
ไม่ค่อยอินว่ะ แต่ว่าแบบชอบกินชอบอะไรที่แบบกินได้เรื่อยๆแบบกินแบบชิลๆสบายๆเออ
ส่วนกูชอบไปนี่ไอ้น้ำจิ้มสุกี้มาตรฐานเลย
แบบพันท้ายเลยนะ
เออแบบ มันมาตรฐานอะมันกินง่ายกินอร่อยดี
อืมอืม อืมอืม
อืม
แต่นั้นก็แบบไม่ไม่เผ็ดเกินไปแล้วก็ไม่ไม่นี่เกินไป
ไม่ค่อยเผ็ดอะไรถ้าถ้าเราไม่ใส่พริกเยอะอะมันก็ไม่เผ็ดมันแทบจะไม่เผ็ดเลย
อืมก็คือเขาแบบ แต่งน้ำจิ้มเองได้นะ
อืม modify เนาะ
อ่ะก็คือแบบผมว่าชอบกินยากินิกุ ก็คืออันนี้จะเป็น
ไอ้ก็จิ้มสุกี้ธรรมดา
สุกี้ธรรมดา อืมมันมีน้ำจิ้มอย่างอื่นไหมแบบ
มีมันอะไรวะจิ้มบาร์บีคิวแล้วก็อะไรอีกวะ
โอ้เยอะอะ
เยอะอะ
ร้านเขาก็ก็ใหญ่
อืม แบบบางทีมันมีแบบ mix เองก็ได้ด้วยนะ
แบบเขามีพริกกระเทียมเขามีของแต่งให้
เออ เชื่อแบบไอ้
ก็คือเป็นแบบ ควรจะมีอันนี้อันนี้
อันนี้ควรจะมี
แบบปัจจุบันอะของแบบของร้านแบบชาบูควรจะมี
ใช่ใช่ควรจะมีนะ
แต่ก่อนมีร้านชาบู
แต่ก่อนมันยังไม่ค่อยมีส่วนใหญ่แต่ก่อนมันจะเป็น
หมูกระทะ
ร้านหมูกระทะ
เออแต่ก่อนจะเป็นหมูกระทะ
กับร้านจิ้มจุ่ม
อืมอืมใช่ใช่แบบ
อืม
แล้วก็แบบมีแต่แบบผู้ใหญ่กินนะผู้ใหญ่ไปตี้ไป
อ่า อุ้ยแบบไป อะไรวะ
ไปกงนะ
ไปกง
เออ
ฉลองเงินเดือนออกโบนัสออกอะไรเงี้ยแล้วก็ไปกินกัน
อืม อืมใช่ใช่
อ่า จนจนตอนที่อายุอะไรวะบุฟเฟ่ไม่จำกัดเวลาเข้ามาเนี่ย เหมือนไม่บุฟเฟ่ธรรมดาก็ได้มาเนี่ยก็
แตกเลย
ก็แตกเลยก็
แตกก็แบบว่าอร่อยเลย
ก็อร่อย
อืม
เออ
ก็คือ จำกัดเวลา เอาจริง คำว่า แต่มันก็แล้วแต่มันก็แล้วแต่นโยบายของร้านเขาเนอะ
อืม
คือ ถ้าถ้าทุกคนแบบชอบแบบไหนก็บอกกันได้นะ
บอกบอกกันได้นะ
ส่วนส่วนตัวผมอะเป็นคนที่แบบว่า เราแบบนานๆทีไปกินใช่ไหมผมไม่ได้กินทุกวันเว้ย แบบไม่ได้กินแบบบ่อยขนาดนั้นเราก็แบบชอบร้านที่แบบว่า ไม่จำกัดเวลานะแบบเราไปกินไอ้แต่อย่างเงี้ยรอบเนี้ยผมไปกินเลี้ยงกับเพื่อนๆใช่ไหมแบบว่า ไม่เอาอันนี้เราจะกินแบบไหน คือการกินมันแบบแบบว่าการกินแบบ หมูกระทะย่างเนยชาบูจิ้มจุ่ม มันมันมีอยู่หลายแนวนะ แต่ว่าสองแนวหลักๆที่เห็นก็คือแบบว่า หนึ่งก็คือทำไว้เยอะๆแล้วกิน
คือ
สองคือ Battle Royale
อืม Battle Royale มันจะมีความอร่อยอย่างหนึ่งเลยมันจะมีความอร่อยที่แบบ ไออย่างหนึ่งมันให้ไม่ได้เลย มันมันเป็นมันพูดไม่ถูกว่ะเหมือนเหมือนเราแย่งขนมเพื่อนอ่ะ เราเราซื้อเราซื้อยี่ห้อเดียวกันมาเรากินของเราเองอ่ะเชี่ยแม่งไม่อร่อยอ่ะแต่ไปกินของเพื่อนไอ้เหี้ยมึงอร่อยอย่างวะอะไรเงี้ยมันจะประมาณนี้เลย
ก็คือ
สมมติว่ามีห้าคนเนื้อมีอยู่สามชิ้น
Battle
ใครเร็วใครได้ ประมาณนั้น อะ
Battle Royale
Battle Royale
แปลว่าทุกคนแบบคิดว่าแบบไหนมันแบบว่าดีกว่าก็ คอมเมนต์มาแล้วกัน
ไม่รู้นะแต่แต่แบบเราเอามากองเยอะๆแล้วเรากินไม่หมดอะมันก็อันนี้อยู่นะ
ไม่แบบช่วงแรกๆไง
อ๋อ
ช่วงหลังก็ใครแบบศรัทธาจะกินก็กิน อี ไม่แต่ ส่วนตัวก็ ถามว่า Battle Royale อ่ะ มันแซ่บไหมมันก็แซ่บนะแบบว่า
เสียมาก
จังหวะที่แบบตะเกียบเราอะ หรือไม่ก็แบบสักอย่างนึงอะ แม่งไปชนกับของเพื่อนอะแล้วแบบว่า อันเนี้ยของกู
มึงมีสิทธิ์มาจากไหน
แต่กู เห็นก่อน มันจะมีความรู้สึกแบบแบบเนี้ย
อืม
อยู่ในหัวเว้ย
กูเป็นคนเอาเนื้อตรงนี้มานะ
เออ
แต่นี่ของกู
แต่คือ เออมันก็แบบมีความรู้สึกแบบนี้ในหัว
อืม
ทั้งทั้งที่ แม่งเป็นบุฟเฟ่
ก็ ก็ขี้ขี้เกียจเดินไปเอาไง เออขี้ขี้เกียจเดินไปเอา
อืม แปลว่า ก็ แต่ว่าตอนเวลากินมันก็มีคนหลายประเภทนะ
โอ้ย
ประเภทแบบ ประเภทแบบ โอ้หลายประเภทอะแบบประเภทแรกก็คือ เรื่องอะไรวะ กินอย่างเดียว
อืม
กินอย่างเดียวรอกินอย่างเดียวเลย
ไม่สนเลย
อืม ประเภทที่สองก็ ประเภทไฮบริดแล้วกันกินบ้าง พักบ้างคุยบ้างพวกเนี้ยเออแล้วก็ ประเภทที่สามคือ กินน้อย แต่พูดเยอะ ประเภทที่สี่คือ โต๊ะตัวเองไม่กิน ไปกินโต๊ะอื่น
เอ้าเฮ้ย อันนี้มันเป็นความสนุกอีกแบบนึงนะ <laughs> กูเป็นเลยตอนนี้กูเป็น
อ่ะ <laughs> คือคืออันนี้จะเกิดได้เฉพาะกับที่ไปแบบกันเยอะ
ไปไปกันเป็นคณะนะเออแบบ
ๆก็คือแบบ มันแบบมันเหมือนเป็นโรคมันมันมันไม่ใช่เป็นโรคมันเป็นแบบว่า
มัน
มันเป็นความ
มันมันเป็นความบันเทิงอีกอย่างหนึ่งนะเว้ยแบบเราเราได้ไปรู้ว่าเราได้ไปแบบรู้ว่าเรื่องไอ้โต๊ะนั้นโต๊ะนั้นมันคุยอะไรกันอะไรเงี้ย
เออแบบว่า อืมแล้วเราก็แบบไปจกของเขามาไปจกของเขามา
แล้วไปจบว่า ขอหน่อยนะ
<laughs> แล้วแบบคนทั้งโต๊ะแม่งก็มองหน้าเราอย่างเงี้ย
เออเออนี่
เออ
มันจะมีอยู่ประเภทหนึ่ง
ยังไง
คือไอ้พวกเล่นอาหาร
ไอ้พวกเนี้ย
ไอ้พวกเนี้ย
แม่งไม่ควรเข้าร้านบุฟเฟ่ต์เว้ย
คบไม่ได้พวกเนี้ย
เอาจริงๆเลย
คือ คือแบบมึงมึงกำลังปิ้งอยู่ใช่ไหมแล้วแล้วอยู่ดีๆแม่งแบบเสือกเอาไอติมลงมาป้ายอย่างเงี้ยเอาไอติมลงมากระทะอย่างเงี้ย
เป็นแบบไอติมผัดไป
เออไอไปไอติมผัดไอ้เหี้ยไอติมมึงร้อนเลยอ่ะ
คือของกินนะมันไม่ควรทำนะ
ของกิน ใช่ใช่ของกินมันไม่ควรเล่นเลย
เออเพราะฉะนั้นก็ อย่าหาทำนะทุกคน
อืมก็เคารพเคารพอาหารเออเคารพ
ใครที่ดูอยู่ก็อย่าหาทำ เออใครที่อยู่ดูอยู่ก็อย่าหาทำแล้วกัน
อืมมันไม่ดีเท่าไหร่
อืมใช่ใช่ ก็ ก็คือ ไปกินโต๊ะอื่นประเภทกินโต๊ะอื่นแล้วก็ประเภทเล่นอาหาร ก็ไม่ควรทำ
ไอ้กินโต๊ะอื่นเนี่ยถ้าไม่รู้จักกันจริงๆนะไม่สนิทกันนะอย่าอย่าไปทำหน้าเนี้ยทำเป็นทำไม่ได้นะ
เออทำไม่ได้อันนี้อันนี้อย่าเลย เออต้องสนิทกัน
คือต้องสนิทกันนะ อืม
เออ แล้วก็ อีกประเภทหนึ่งเป็นประเภทที่เพื่อนน่าจะชอบก็คือ กินน้อย แต่ เติมเยอะ
อืม
ก็คือเน้นเน้นเติมของเออเน้นเติมของเพื่อนแบบเอ้ย
สาย support สาย support เอ้ย
แบบเอ้ยใครเอาอะไรไหมเดี๋ยวกูไปเอาให้
ไม่ครับ เอ้ยเอาน้ำเปล่าอะไรเงี้ยเออ
เออเดี๋ยวกูไปเอาให้เอ้ยกูจะไปเอาน้ำแล้วมีใครเอาบ้างเอออย่างเงี้ยก็คือดี
โอ้เพื่อนรักเลยอย่างนั้นอ่ะ
ครับก็
ครับ
ใครอยากเป็นที่รักของเพื่อนก็
ก็
เป็นสายนี้นะ
ก็สมัครตำแหน่งนี้ไว้นะ
เออ
เออ
ก็ บุฟเฟ่ต์นะ
บุฟเฟ่บุฟเฟ่มันก็เหมือนสงครามอ่ะ ใครเร็วใครได้อะถ้าสมมุติว่าไปกันไปกันจำนวนเยอะมากๆอ่ะเป็นกงเป็นคณะ แม่งมึงหยิบกันทีนะไอ้เหี้ยแบบแค่ไอ้ห้องเติมวัตถุดิบอะ กูต้องกูต้องเหมือนกูต้องเป็นโรคแบบแบบ เอ้ยไอ้เบี้ยเอาเอาไปตอนสุดท้ายแล้วกูคงไม่อยู่อะไร
แปลว่าเปิดเปิดตู้
แล้วเปิดเปิดตู้แล้วแบบแม่งวุ๊บวุ๊บไปหมดเลยอ่ะ
เปิดตู้ เปิดตู้จะเอาจะเอาเนื้อ แล้วแบบมีแบบ ที่ขี้ปริศนามาขี้ไปก่อนเรา
เออ เนื้อตรงนี้ฉันขอนะ
นะครับบุฟเฟ่ก็ ด้วยความที่ว่า
อืม
มันเป็นบุฟเฟ่ครับ ก็อย่าทำอะไรที่มันแบบ หนึ่งเลยคืออย่าเล่นอาหารนะครับ
อืม
แล้วก็กินแต่พอควร
เดี๋ยวบางคน
เออ แล้วก็ อะไรอ่ะ แล้วก็ อย่าไปแย่งของคนอื่นนะครับ
อืม
ครับผม
ก็
บุฟเฟ่อะ จะกินให้อร่อยอ่ะอยู่ที่ตัวเราครับ ว่าเราเป็นคนยังไง ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมเราแบบเรา happy กับการกินแบบไหนเราก็กินไปเลยครับ
อืม
ขอแค่แบบ กินแล้วอย่า โอเวอร์ครับ ยังไงนะ เอาเป็นว่า กินแล้วอย่าเบียดเบียนชาวบ้านเลยนะ
อืมนั่นแหละ
แต่ว่ากินแล้วแบบหนึ่งคำแล้ว เย็บแม่อร่อยชิบหายตะโกนลั่นแบบตะโกนลั่นร้านอย่างนี้ก็ไม่เอา
เอออย่างนี้มันก็โอ้อย่างนี้มันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
เออแบบถ้าไปกินคนเดียวก็
อืม เออ
ก็สำรวมครับ
อืมก็สำรวม
แต่ว่า
ให้เกียรติสถานที่อ่ะนะ
เออ
อืม
แต่ว่าพวกผมไปเป็นเป็นแก๊งครับ
ไปไปแก
แก๊งใหญ่ครับเพราะฉะนั้นก็ กินกินให้อร่อยครับ
กินให้อร่อย
เออ